นี่วันนี้อุ้ยตักน้ำพริกน่ากินอ่ะ วันนี้กินหอยดองดีกว่าอุ้ยกินน้ำพริกกะปิด้วย นี่ ไข่เจียว เดี๋ยวตักหอยดองก่อน กูจะหกไหมเนี่ย อ่ะนี่สแกน
หนึ่งเคส
ฮะไม่สแกนค่ะโอ้ไม่ต้องขอบคุณค่ะพี่ขายดีๆนะนี่ปออะไรละ
ขอบคุณ
ปออะไรนะป6แล้วดีมากเลยไม่อายทำกินช่วยแม่เยอะๆนะลูกนะเออ ให้ลูกค้าแน่นๆนะนี่เห็นไหมยุ้ยเจอทีไรยุ้ยจะ ชอบช่วยน้องเขาอุดหนุนนะ แบบเด็กอะ มาช่วยพ่อแม่ขายของสนับสนุนให้ทำงาน คุณค่ะ
จ้า
โอ้50 บาท <laughs> ขึ้นยังขึ้นราคายัง
ไม่เป็นไรลูก
ไม่ขึ้นหรอคะ
สมัยก่อนป้าเป็นคนต้นตำรับเจ้าของร้านสุกี้ 35 บาท
อ๋อ เหรอ
น้ำพริกผักฟรี
ก็หนูก็กินตั้งแต่35
ก่อนป้าเปิดตรงนี้แล้วป้าก็อยู่ตึกแยกจริหะ
ใช่ หนู จำได้ค่ะ
เลยขึ้นไปหน่อยสองห้อง แล้วก็อยู่หน้าหม้อคู่
อ่า จำได้แต่คือสุกี้อร่อยยังไงก็อร่อยแบบไม่เปลี่ยนจริงๆไอ้นี่ก็อร่อยไม่เปลี่ยน
ไม่ ของยายอร่อยกว่าเขาเพราะว่าเขาเพี้ยนแล้วหลานน่ะ
อ๋อ อ๋อ
การทำอาหารยากทั้งวันลูก
ไหนมาดูซิ20 บาทชิมหน่อยอันนี้เรียกอะไรเรียกอะไรคะ
อ่ะลูก ลองชิม หมูกระเทียมค่ะ
หมูกระเทียม
แฟนหนูจะกินไง
นะ
ชิ้นละ10 บาทเองลูก
หมูกระเทียมกินละ10 บาทจ่ายตังค์เลยนี่20 บาท20 บาทให้เซ็ตใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ให้คนอื่นเยอะอันนี้บางทีก็แจก
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเหลือไม่เก็บแจกคนบ้า
นี่
แจกแจกแบบว่า
20 นี่อ่ะนี่จ้า20บาทดูดิ
เดี๋ยวยายทำน้ำซุปไปให้หนูหน่อยนะลูกนะหนูจะไม่ติดคอน้ำซุปฟรี
ฮะ มีน้ำซุปอีกเหรอคะโอ้โห
จ้า
อันนี้20อันนี้50 อิ่มเลย
หนูลองชิมน้ำจิ้มยายสิลูก
อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะ
อ๋อ
นี่ อุ้ย ลองหน่อยลองหน่อย โอ้ย อืมอ๋อ อืม อืมอืม ซดน้ำจิ้มก่อน ไม่เคยกินอะไรแบบเนี้ย คุณขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรลูก
คือตอนแรกอะปกติมากินไม่เคยเติมข้าวเลยวันนี้ต้องเติมวันนี้เติมข้าวครั้งแรก
ไปเติมแม่ลูก กินไปลูกน้ำพริกไม่อ้วน
<laughs> ดูเอาน้ำซุปมาอีกหนูก็เลยเดี๋ยวต้องไปเติมอีกรอบ
ปกติถ้าอยู่เนี่ยป้าต้มเป็นหม้อเลยแถมฟรี
อ๋อ อ๋อ
ขายมั่งแจกมั่ง
โหใจดีมากเลยนะคะ
มันมีความสุขเฉยๆ
โอ
ไม่หวัง้กำไรหรอกบางทีก็
สวยและใจดีด้วย
แจกแถมเขาบอกเอาน้ำจิ้มเยอะๆยายบอกได้สิลูกแล้วเอาผักเอาได้สิลูกเอาไป
โอ้โห อ๋อใจดี ขอบคุณนะคะ น้ำซุปก็ฟรี น้ำซุปก็ฟรีไปตักน้ำ น้ำพริกมาให้อีก